สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ สาม ใบนะ คนวันอาทิตย์มาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี ห้า ถ้วยนะคะ มี สี่ เหรียญนะคะ และ ควีน ควีนคัพนะ อ่า เขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะ มีเรื่องของความคิดมากวิตกกังวลนะคะ หรือว่าคิดในเรื่องที่มันไร้สาระมากเกินไปนะคะ หรือว่าเรื่องที่คุณคิดอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร แก้ไขหรือว่ารื้อฟื้นได้อีกแล้วนะคะ นะ แต่คุณก็ยังเฝ้าคิดเฝ้า อ่า กังวลกับเรื่อง อ่า ที่มันไม่มีประโยชน์กับตัวคุณแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นอาจจะหมายถึงเรื่องของการโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดผิดตรงด้วยก็เป็นได้นะคะ อารมณ์ก็ค่อนข้างไม่สู้ดีนะคะ มีความหงุดหงิดง่าย หรือว่าเกิดความหงุดหงิดได้ในระหว่างวันนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ วันนี้อาจจะมีเรื่องของการต้อง manage นิดนึง การเงิน การใช้จ่าย การใช้ชีวิตต่างๆนานานะคะ มีเรื่องให้จัดการวางแผนนะคะ หรือว่าบริหารสักนิดหนึ่งวันนี้นะคะ บริวารดีค่ะนะคะ เอาใจใส่คุณดูแลคุณเป็นอย่างดี หรือว่าคอยเป็นห่วงเป็นใยดีนะคะ นะ อ่า เขาเหล่านั้นก็น่าจะเป็นบริวารที่เป็นคนที่จริงใจใกล้ตัวหรือว่า อ่า อาจจะเป็นครอบครัวเราก็ได้นะคะ คิดถึงแล้วคอยใส่ใจคุณตลอดเลยนะคะ นะ บริวารดีมากเวอร์นะคะ ให้ความจริงใจสูง อ่า มาดูไพ่ทักพิเศษกัน ไพ่บอกว่าอาจจะได้ อ่า พบคนถูกใจสวยหล่อเก่งนะคะ หรืออาจจะมีคนมาแจกขนมจีบได้สำหรับคนโสดนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโชคลาภข่าวดีนะคะ บางคนก็อาจจะได้เป็นโชคลาภข่าวดีมีคนนำมาให้ค่ะนะคะ ต่อไป คนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์สามใบ วันจันทร์มี คิงเหรียญเลยคุณขา
No!
มีคิงไม้เท้าอีกนะคะ และ โอ้โห คุณสิบเหรียญอีกอะ คนวันจันทร์ถูกหวยหรือเปล่า รับเงินแล้วสิวันนี้ เออ เรื่องการเงินดีมากนะคะนะ คุณล่ำซำวันนี้นะนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมบัติพัสถานนะคะ นะ แต่คิดว่าเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะนะ เป็น เป็นเชิงบวก เชิงได้นะคะ เรื่องการงานก็มีความมั่นคงดีนะคะ การเงินดี บริวารดีพร้อมหน้าพร้อมตาอาจได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้า หรือว่าบริวารนำพานะคะ นะ อ่า การเงินค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกอะไร มีความมั่นคงดีนะคะนะ หรือบางคนก็อาจจะได้โชคลาภหรือว่าสมบัติอะไรอย่างเงี้ย ได้อะไรที่มันสืบทอดสืบต่อก็ได้นะคะนะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยวันจันทร์ดีๆนะ อ่า นะคะ มี The Empress อ่า The Emperor ทานโทษค่ะ The Emperor นะคะ บอกเรื่องของหน้าที่การงานนะ ดีๆ บางคนได้เลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่งงานการมีความมั่นคงทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาดีเลิศประเสริฐศรี ผู้ใหญ่ที่งานให้ความเมตตานะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารสามใบนะคะ อังคารมี Temperance นะคะ มี The Sun นะคะ มี สี่ถ้วยนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าวันนี้นะคนวันอังคารนะฮะอาจมีเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือว่าวนลูปนะฮะจะบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นอาจกลับมาเป็นซ้ำนะคะ อาการเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณไม่เป็นอะไรมากหรอกนะ เป็นนิดๆหน่อยๆเพราะว่าดวงแข็งโป๊กอยู่นะคะนะอ่าบุตรบริวารนะคะให้โชคให้คุณนะคะ หรือว่าเสริมดวงคุณดีนะคะ วันนี้อ่าลองจัดห้องใหม่ลองจัดมุมโต๊ะทำงานใหม่นะคะ ให้เกิดพลังงานดีเกิดขึ้นนะคะวันนี้เรื่องของความหงุดหงิดก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์หรือพบเห็นบริวารที่อ่าค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายนิดนึงวันนี้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่า คิงเหรียญนะคุณขาการเงินดีนะคะนะดวงแข็งนะคะและการเงินดีนะคะ หรือได้พบกับนายทุนผู้มากมีหรือว่าผู้ที่ร่ำรวยในวันนี้เศรษฐีนะคะ ต่อไปคนวันพุธนะคะ พุธสามใบนะคะ เอาวันพุธมาด้วยห้าเหรียญเลยนะคะ หกไม้เท้านะคะ และ Hermit นะคะ อ่า เขาบอกว่าคนวันพุธต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ การงานมีความยืดหยุ่นดีนะ การงานเนี่ยเรื่องของงานดีนะคะ แต่เงินไม่ค่อยดีนะ แล้วก็เรื่องของความรู้นะคะ นะ อันนี้อาจ take course นะคะ อาจเข้า training นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไปอ่ามีการเรื่องของการเรียนการสอนการสอบนะคะ ถ้าไม่ไปเรียนอาจจะไปสอนเขาก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งวันนี้คุณอาจจะได้พบกับผู้รู้หรือกูรู ก็คือไปเรียนนั่นเองก็เจออาจารย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นได้นะคะนะ หรือเขาบอกว่านี้จะมีบริวารที่รู้เก่งฉลาดล้ำลึกเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอ่าเกื้อกูลคุณนะคะนะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าไพ่บอกช่วงนี้ติดตัดสินใจอะไรลำบากลำบากคิดไม่ค่อยออกบอกไม่ค่อยถูกนะฮะ ก็ต้องใช้เวลากันสักนิดนึงนะคะ ใช้เวลาแล้วก็มันจะเห็นความกระจ่างขึ้นมาเองนะคะ ตามนั้น ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัสสามใบ นะพฤหัสมีหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ มีเก้าไม้เท้านะคะ มีสิบเหรียญอ่าคนวันพฤหัสก็ปังนะคะยินดีด้วยนะลุ้นอยู่นะฮะอ่าเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะหนึ่งเหรียญโตๆโอ้โหเฮ้ยอย่างนี้ก็มีโชคมีลาภใครถูกหวยก็ไปขึ้นเงินนะคะเรื่องของการเงินดีนะคะทีมงานบริวารดีนะคะอาจได้รับการพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวได้รับจากสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะนะถ้าไม่ได้เรื่องของพลังงานทีมงานบริวารก็ได้เป็นเรื่องของสตังค์นะคะทรัพย์สินนะคะนะอ่าอาจมีโชคลาภด้วยแหละนะบางคนนะคะแต่เรื่องของการงานนะมีความงานเยอะงานแยะน่าเบื่อนะคะทำไม่หวัดไม่ไหวยืนแลยืนงงนะคะหรือบางคนก็มีใจคิดที่จะอยากจะออกจากงานแล้วอะไรเงี้ยเบื่อหน่ายเต็มทนอะไรเงี้ยนะคะนะให้ได้งานใหม่ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยออกนะต่อไปขอเป็นไพ่ทักพิเศษนะคะ อ่าไพ่บอกว่ามีเงินก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้แบ่งเก็บแบ่งใช้ด้วยนะคะคุณขาไม่งั้นเดี๋ยววูบนะฮะ <laughs> นะคะมันอาจวูบได้นะคะถ้าแบ่งเก็บแบ่งใช้อย่างเงี้ยไม่มีหมดนะนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบ ศุกร์มีสามถ้วยนะคะลันลาอยู่นะ อ่ามีแปดดาบนิดนึงนะคะ และสุดท้ายเป็นหนึ่งไม้เท้านะอ่าเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะเรื่องของอ่าความชื่นมื่นรื่นรมนะคะวันนี้อาจได้สุขสมอารมณ์หมายนะคะอยากได้เจอใครก็จะได้เจออยากได้ไปอ่ากินอะไรก็จะได้ไปอยากไปปาร์ตี้งานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลได้หมดเลยนะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของความสุขความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นนะคะนะแต่มันมีแปดดาบนิดนึงคุณขานะก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่อึดอัดนะอึดอัดอึดอัดนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าหน่วงนะอยู่ในสภาวะที่มันหน่วงที่มันแบบว่าเออติดตรงนั้นติดตรงนี้อะไรนิดนึงนะคะบางคนก็ติดจากการรับปากรับคำเพราะฉะนั้นการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยรับปากรับคำอะไรใครไว้คำพูดหรือว่าเราตัดสินใจไปแล้วมันเป็นนายเราเนาะนะคะต้องมารับผิดชอบก็ต้องระวังนิดนึงนะคะนะเรื่องของการงานดีนะคะมีโอกาสเรื่องของหน้าที่การงานหรือได้รับข่าวดีเรื่องของความมั่นคงนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยนะก็อาจจะมีเรื่องของการรีเทิร์นก็ได้นะคะนะได้พบเจอกับคนที่เคยรักกันนะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งถ่านไฟเก่ามันก็เลยคุนะสำหรับคนโสดก็เป็นได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะที่พูดมานะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงคนวันศุกร์ขา อ่าเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีขึ้นสบายมากขึ้นมีความ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยอาจได้การเลื่อนตำแหน่งใหม่ก็เลยได้เฉลิมฉลองกันสักนิดหนึ่งนะนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะ คนวันเสาร์มี คิงครับนะคะ มีสามไม้เท้านะคะ แล้วก็สองไม้เท้าอ่า คนวันเสาร์เขาบอกว่าคนวันเสาร์ช่วงนี้นะเจ้าชะตานะ จิตใจมีเมตตากรุณานะคะ แล้วก็เป็นคนชิลๆนะคะนะเป็นคนที่แบบสบายๆมีใจเมตตากรุณาอบอ้อมอารีนะคะ พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนทั่วไปนะใจดีมีเมตตาแจกอย่างเดียวตอนนี้นะ <laughs> นะคะนะเออเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจกับคนทั่วไป คนเขามองเข้ามาเขาก็มองว่าคุณดีนั่นแหละนะคะนะแต่ว่าคุณจะมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางการวางแผนการขยับขยาย ไม่รู้จะไปไหนแต่บางคนเนี่ยรอเขาเรียกว่าทางไกลเลยนะคะบางคนอาจจะวางแผนเที่ยวก็ได้บางคนอาจจะวางแผนเรื่องของการงานนะคะนะบางคนก็สมัครงานทางไกลนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มพูนศักยภาพนะคะในการทำงานนะคะหรือบางคนเนี่ยเป็นสมมติเป็นเจ้าของธุรกิจนะฉันจะต้องมีร้านลูกชิ้นมากกว่าหนึ่งร้านนะฉันจะขยายสาขาแล้วนะนะเปิดที่บางลำพูหนึ่งนะคะนะเปิดที่ทองหล่อสองนะคะเปิดที่ไหนได้อีกบางกะปิสามอะไรอย่างเงี้ยขยายสาขาลูกชิ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีการเล็งการมองเห็นการหาที่หาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องของการที่จะพัฒนานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าการพัฒนานั่นเองนะคะเรียกในหนึ่งเขาบอกคุณมีเรื่องของการเดินทางนะคะเขาบอกอยู่นิ่งๆไม่ดีเลยคุณเดินทางดีมากนะคะหรือบางบางคนเนี่ยรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ก็อาจจะได้รับข่าววันนี้แหละค่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงคนวันเสาร์ค่ะ อ่าการงานดีมีความยืดหยุ่นนะคะคนที่มีงานประจำโดดเด่นมากๆตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสเรื่องของงานเป็นอย่างดีนะก็จะได้ประสบความสำเร็จดีนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานที่มันเติบโตแล้วก็ดีขึ้นมากขึ้นนะคะสบายมากขึ้นกำไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะตามนั้นเลยจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะมาเม้นพูดคุยกันบ้างนะคะนะเกิดวันไหนกันบ้างก็มาเม้นบอกดิฉันบ้างนะคะบ้านอยู่ทางไหนกันบ้างก็มาเม้นบอกดิฉันบ้างวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ